อ่ะ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกท่านครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube X Dancing ครับ แล้วก็สวัสดีไปทางแฟนเพจ Facebook ด้วยนะครับผม ของ X Dancing ครับ สวัสดีทุกทุกท่านนะครับผม วันนี้เราก็ยังไม่ทันได้อ่า วิ่งงานนะครับ ก็พามาดูพี่หวงต่อครับ ไม่รู้ว่า วันนี้พี่หวงของเรานี่ทำอะไรนะทำอะไรไปมั่ง วันนี้ครับก็จะพามาติดตามนะครับ แต่ก็ขอขอบคุณนะครับก็ มี เอฟ ซี นะครับเขาตอนนี้เขาน่าจะส่งของมาแล้วเขาทักมาหาผมตอนเช้านะครับเขา ส่งขอชื่อขออะไรครับ ก็ขอขอบคุณด้วยนะครับ จากสมุทรปราการครับ โอ้ขอบคุณพี่มากๆครับ มา มาดูพี่วงตอนนี้ครับพี่วงทำอะไรนี่
เออไปวิ่งไล่เขาก็เจอ
พี่วงทำอะไรครับนี่
กำลังเคาะประเก็นครับ
โอ้ข้าวปลากิน
ครับผม
โอ้ อันนี้จะเอาร้องก่อนบอก
ครับผมลองเครื่องว่ามันจะติดหรือเปล่า
อืม
แต่ดูลักษณะเหมือนมันจะติดอยู่
นี่ดูลักษณะว่าเหมือนจะติดนะ
เอาก็ลองลองสตาร์ทดูมันเหมือนจะติดเนาะก็เลยเอาให้มันติดเลย
เนาะ
แล้วก็
นี่ก็ อันนี้ก็เป็นไม่ได้เอาใส่ไว้เลยนะครับ อันนี้แค่มาเป็นแค่สำรอง อ่าครอบไปก่อนเนาะใช่ไหมพี่หวง
ครับผมครับ
ครอบให้เราลองดูก่อนว่าเครื่องมันเป็นยังไงเนาะ
ครับว่าเครื่องมันจะติดไหมอะไรประมาณนี้
อืมตอนนี้ เอฟ ซี เขาส่งโปรเกนมาแล้วก็ค่อยแกะออกมาใส่โปรเกนตัวนั้น ให้มันแน่นหนาถูกปะล่ะ
ครับผม ครับ อันนี้มันแค่แบบกันชั่วคราวครับ
ชั่วคราว
พอลองเครื่องได้
ขอลองลองเครื่องดูก่อนครับว่าอาการเครื่อง
จะเป็นยังไงจะควันไหมอะไรเงี้ย
จะมีปัญหา อืมจะเป็นยังไงไหม โอ
เพราะว่า
้
รถเปิดผ่อน
นี่ครับ ก็เป็นโปรเกนแบบตัดนะครับสำรองก่อน ช่วงเวลารอโปรเกนครับ ช่วงเวลารอนี่ก็เราจะลองดูนะว่า เครื่องของพี่วงที่ไปเอามานี่ว่าจะมีปัญหาอะไรไหม หรือว่า
ทีนี้ก็คือปิดฝาได้เลย
พี่ตั้งไฟก่อน แล้วค่อยปิดทีเดียว
ก็ก็ปิดแหละถึงจะตั้งได้ ถ้าไม่ปิดมันจะตั้งไม่ได้ไง
ใช่ไหม
ใช่ครับ ต้องปิดก่อน
นั้นพี่จะเห็น mark อ่ะ พี่ปิดแล้วอ่ะ
อ้าวมันก็มีช่องของ mark เนาะ ช่อง mark มันจะมีประจำอยู่นั่นนะ เดี๋ยวขอขันอัดอันนี้ก่อน
ไม่ไม่เนี่ยไอ้เส้น mark มันอยู่กับจานไฟวินไม่ใช่เหรอ
ครับผม อยู่กับไฟนี้แหละ แต่ว่ามันจะมีช่องเปิดให้ดูไง
อืม
การตั้ง mark คือคือเขาเปิดช่องตรง mark พอดีนั่นแหละ
อ๋อ
คือระดับตรง mark มันจะอะไรตรงไหน
นี่ครับ เนี่ยอันนี้มันอยู่อย่างเงี้ยแหละพี่วงนี่ถูกแล้วนี่ตรงเป็นเฟืองอ่ะ
ไหน มันต้องดูในรูมันถึงจะตรง ถ้า
ไม่เฟืองเฟืองที่พี่วงบอกว่ามันหมุนได้หมุนไม่ได้เนี่ยนะแต่เอฟ
เออ
ซี เขาบอกว่ามันหมุนได้ข้างเดียวนะ
มันจริงๆมัน
ตอนเวลาสติดแล้วมันก็จะหมุนกลับหลังเขาว่าอย่างนั้น
ใช่ใช่มันจริงๆมันก็อย่างนั้นแหละแต่ผมไม่รู้ว่าถ้าใส่ไปจริงๆมัน
อืม
ไอ้ไดสตาร์ทมันจะใช้ได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ไง
ก็ต้องลองพี่
ยังไม่ต้องลองหรอกเพราะว่ามันไม่มีไม่มีแบต
ไม่ไม่เรานั่นดู ใช่ไหม
ใช่มันไม่มีแบต
ต้องใช้แบตด้วยพี่
รถพี่ไม่มีแบต
ใช่แบตมันเสื่อมมันใช้ไม่ได้ก็ขอ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเรา
ให้มันสตาร์ทติดก็
โอ้
มันไม่ยากหรอกเราต้อง
ดีใจแล้ว
ออยพี่เอาไว้แบบนี้เลยบ่ไม่เกะกะนี่
ไหน ไหน
ออยแผงออย
ออยก็รอไงก็ใส่น็อตก็รอทำที่ยึดไง
เอาไว้อย่างนี้เหรอ ว่าตรงนั้นพี่จะเอาไว้ใส่พัดลมใช่ไหม
ใช่
ช่องช่องกลางอ่ะ
ใช่ใช่บางทีอาจจะมาติดกับออยบางทีก็ติดตรงนั้น
ก็เลยครับเพราะว่า
แต่แต่ใจจริงก็อยากติดไอ้ตรงนี้แหละ cooler เนี่ยออยเนี่ย
น่ะ อืม
นี่ยังไม่ได้ยึดนะแค่ใส่น็อตแค่ลอง
นั่นแหละเอาไว้งั้นแหละ
ใส่เออถ้ามันมีขายึด
ผมว่าเอาไว้ตรงนี้ก็ดีนะถ้าถ้ามันไม่เกะกะพี่อ่ะ
อืม ไม่เกะกะเท่าไหร่ขาก็เราก็เหยียบขยับขยับหน่อยเนาะ
อืม อืม
เราก็มันไม่มีที่ติดแล้วเพราะตรงนั้นมันจะเป็นท่อไอเสียไง
อืมมันจะติดอีก
ติดท่อไอเสียอีกก็ต้องหลบมาทางนี้
ติดติดติดพี่ นั่นแหละ
ใช่ไหม
เอา ทำการประกอบฝาเครื่องครับแล้วก็จะทำการตั้งมาร์กไฟครับ แต่ เอฟ ซี บางท่านก็แนะนำมานะครับว่า ให้ช่างมาทำเลยนะครับก็เรารอดูก่อนว่า จะเป็นยังไงถ้าไม่ติดก็ค่อยว่ากัน
ครับ
อันนี้เราเราลองดูก่อนครับเพราะเครื่องมันก็ไม่ได้ติดมานานแล้วก็จะไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงมั่งนะครับ แต่ก็จะมีช่างมาทำให้อยู่นะครับ เขาติดต่อกับชายบ้านนาไว้แล้วครับผม เพราะชายบ้านนาเขารับปากไว้นะครับว่าจะมีช่างมาทำให้นะครับถ้าไม่ติด
มามามาดูมาช่วยดู
ถ้ามาแล้วก็ทำเลยตัวเนาะ มาช่วยดูทำไมู
ด มาแบบ ทำให้สตาร์ทติด
นั่นแหละก็มาเออเออพี่มาช่วยดูแล้วก็มาทำให้สตาร์ทติดมันคนละความหมายนะ
แล้วทำไมต้องขู่ถึงขนาดนั้น
เอาจริงๆอ่ะพี่พี่ลองเนี่ยว่ามาช่วยดูอ่ามาถึงว่าถ้าช่างมาช่วยมามาดูก็แค่เขาแค่มาดู
มาจับนั่นจับนี้ดูไม่ใช่ว่าจะมาดู
เออแต่แต่พี่บอกว่าช่างมาทำให้ติดนี่เขาก็ต้องมาทำแล้ว แต่ชายก็ไม่ได้ไปไหนครับก็อยู่นี่ที่เดิมครับ
ใช่ไหม ไม่ไปไหนเลยใช่ไหม
อืม จอมเกาะกระแสครับนี่หยอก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 
ไปหมดแล้ว
อย่าไปซีเรียสพี่น้องเอ้ยพูดหยอกพูดเล่นพูดหัวไปงั้นแหละ แต่ เอฟ ซี ก็จะมาดราม่านี่นะครับ ไม่ต้องดราม่าแล้วครับเรามานี่เราก็ช่วยกัน ช่วยเหลือกันทุกคน <coughs>
ทำไมมันเหมือนมันไม่แน่นเลย
วันนี้ไม่มีฝน
ไม่มีแล้วแดดจางปางเนาะพี่
อ่าอ่าโอเคขนาดนี้ก็น่าจะใช้ได้
ครับ
ต้องทากาวไหมเนี่ยทาแล้วเนาะ
ไม่ต้องไม่ต้องอะพี่ถ้ามันมีโปรแกรมแล้วไม่ต้องทาเวลาพี่แกะออกมันจะยาก
อันนี้มัน ยังไงมันก็ขาดเพราะว่ามันเป็นตะเกียนตัดไงเราตัดไม่ค่อยดีหรอก
ไม่ไม่เราแค่ครอบแค่สตาร์ทที่เครื่องเฉยๆไม่เป็นไรหรอก
มันต้องใส่น้ำมันไง
ไม่เป็นไรมันไม่หยุดเลย
หยุดแหละ
อืมโปรแกรมอันนี้ไม่หยุด
ไม่หยุดนะ
อืม
ลองลองเดี๋ยวเอาตั้งบูทให้มันตรงก่อน
นั่น ประกบเข้าไปขันให้แน่นเหมือนกันนี่แล้วพี่นี่โปรแกรมนั่นน่ะ
ไม่ต้องทากาวเนาะ
อืม แล้วพี่ทากาวเสร็จโปรแกรมนั้นมาพี่ได้ใส่พี่ต้องไปเสียเวลานั่งใส่ <laughs> อันนี้เราไม่ได้ใส่แบบถาวรไงพี่
ครับ
เราใส่แค่ชั่วคราวแบบว่าเราแค่ลองเครื่องเฉยๆนะ
อืม
แล้วพี่ทากาวไปแล้วโปรแกรมนั้นมาเปลี่ยนโปรแกรมพี่ต้องมานั่งใส่เสียเวลา
อ่า น่าจะ
อ๋อนี่ใช่ไหมที่พี่หวงบอกว่ามันมีรู
ครับ
รูให้ดูใช่ไหม
ครับครับ
สองรูนี่ใช่ไหม
รูเดียวเนี่ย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 
ไม่เวลาเราหมุนเราหมุนรูล่างใช่ไหม
เออสองอ๋อสองรูนั่นแหละรูบนกับรูล่าง
อืม
รูล่างเป็นรูกุญแจ
อื
รูบนเป็นรูมาร์กใช่ไหม
ม อืมครับ
<laughs>
โอ้พี่วงยังไม่ได้ ขันโซ่ล้อลิ้นนะครับเพื่อเอาไว้ตั้งมาร์กจานไฟ ยังขัน
ไม่ตั้งก่อนนะพี่
ไม่ค่อยหมุน
ตั้งก่อนที่ได้ไม่ได้ดอก
สำคัญว่าไม่ เอฟ ซี ที่เป็นห่วงครับไม่กลัวอะไรครับกลัววาล์วอย่างเดียว พอรถมันไม่ได้สตาร์ทติดนาน กลัวอย่างเดียวด้วยเลย ที่ เอฟ ซี เขาแนะนำมานะที่เขา เป็นหลักๆที่ อ่าเป็นห่วงกันนะครับ
อ๋อทำไมน็อต ทำไมมันสั้นล่ะ
นี่ช่างเรียนจบมาจาก ช่างยนต์แท้ๆไม่ยอมทำนั่งดู
โอ้ย จะเอารามาอีกแล้ว
นี่ไงพี่ ให้พี่เลย
ไม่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 เอาเอาไว้ให้แกกิน
มา มาม่าไง
กินจนพอแล้ว
ฮะ
กินจนจนจนเบื่อจนพอแล้ว
เนี่ยพี่บอกว่าดราม่านี่มาม่า
นู่นนู่นให้
ไอไอมันเขาไม่ได้เขียนดราม่าเลยพี่เขาเขียนมาม่า
อืม นั่นแหละให้
อ่าพี่ต้องพูดให้ถูก
ให้ให้ พี่แกกินมั่งไป
พี่วงกินข้าวเช้าอย่างเงี้ยพี่
ยังเลย
โอ้แจ๋ว
เพราะว่าปกติไม่ค่อยได้กินข้าวไวหรอก
ใช่ไหม
อืม
วันที่วันที่อะไรเนี่ยวันเนี้ยที่เราทำเนี่ยวันที่สามครับ
เอ๊ะวันนั้นว่าถอดน็อตออก
วัน
มันว่าครบทำไมวันนี้มันไม่ครบล่ะ
อ้าว
นี่ดิมาดูตรงนี้อีกว่าเนี่ย
นี่มันมีน็อตอยู่นี่สองตัวได้ดิ
อืม
มันขาดไปไหนล่ะ เดี๋ยวดูก่อนอยู่ทางนี้หรือเปล่า
โอเคครับพี่น้องก็รอติดตามชมตอนต่อไปครับ กลับรถหกล้อหนุ่มพเนจรครับไม่ใช่สามล้อนะ หยอกหยอก
ไม่เราตั้งชื่อ <laughs> ตั้งชื่อ แต่ถ้านับล้อมันก็หกล้อเลย
อ่ะโอเคครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมติดตามตอนต่อไปครับกับรถพี่วงนะครับผมหรือว่าหนุ่มพเนจรนะครับ กับสามล้อคู่ใจของแกที่ได้มาทำการเปลี่ยนเครื่องใหม่นะครับ อ่ะเอาไว้ชมกันตอนหน้าครับเราอัปเดตให้ดูเรื่อยๆครับถ้าผมยังไม่ได้ไปทำงาน ถ้าผมไปทำงานนี่ก็ ดูช่องเสียตินก็ได้ครับช่องเดียว เขาจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆครับ
ให้ดูช่องเดียว
มีคนแก่น้อยใจ
ไม่เหมือนเสียมิมหรอก
<laughs> โอเคครับก็หยอกๆกันไปพี่น้องคลายเครียด ก็โอเคครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับฝากไลค์ฝากแชร์
สวัสดีครับ
ฝากติดตามด้วยนะครับผม
พี่พี่